อยู่ครับ
ต้องยึดฝั่งนู้นให้ได้ ยึดฝั่งนู้นยึดฝั่งนู้นยึดฝั่งนู้นให้ได้ ยึดฝั่งนู้นฝั่งนู้นเนิน เร็วเร็วรีบไปเอา เอาฝั่งนู้นเอาฝั่งนู้น โอ้โห พวกเราปะน่ะ
อันนั้นคืออะไรอะ
อุ้ย
สวย
มาผมเสร็จมาแล้ว
อ๋ออันนี้คือเราวางแผนมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
นึกว่ามันจะกลายเป็นเรือซะแล้ว
เกือบเกือบเกือบแล้วกู
อีกฝั่งนึงเสียอะไร
โอ้โหไอ้เหี้ยโดนยึดเนินหมดเลย จะอยู่ตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ตรงนี้
โอ้ยเชี่ยขัวพวกกู ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบพาพาใครมา
เออเขารถพังเมื่อกี้เลย
ไอ้บ๊อบอ๋อ
ถ้าคุณคุณแบบวันยิ่งวันนั้นมีแก๊งพามาเลย
ไอ้บ๊อบพาใครมา
เขารถพังเลย
ไอ้บ๊อบพาใครมา ไอ้บ๊อบพาใครมา
รถเขาพัง
ไอ้บ๊อบพาใครมา
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งฝั่งขวาโคตรได้เปรียบอ่ะ
ไอ้บ๊อบพาใครมา
เปลี่ยนเรื่องทำไมอ่ะ
โอ้ยตายแล้ว
ไอ้บ๊อบพาใครมา
ไม่ได้พาใครมาเขา
เอาไอริสมาหรอ
หล่อจังวะ
ไอ้บ๊อบพาใครมา
ขออนุญาตเป็นม้าตาบอย
ไอ้หลอดไอ้หลอดไอ้บ๊อบพาใครมา
อะไรวะ
ไอ้บ๊อบพาใครมา
แม่เต๋ย
ไอ้บ๊อบพาใครมา
แม่เต๋ย
เฮ้ย
พี่กูลพี่กูลพี่กูล
โกโก้กลัวเซนหนึ่งร้อยสตาร์ดีครับพี่คิระ
ไอริสไหนครับ ไอริสไหนครับไอริสไหน
ขอบคุณครับหนึ่งร้อยดาวครับน้องโกโก้กลัว
มาใครครับมาใคร
ไอ้บ๊อบพาใครมา
หืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชวนกลุ่มน้อยมาตรงนี้เพื่อน
เฮ้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยเต็มตัวเว้ยเต็มตัวนะเว้ย
ที่เดิมที่เดิมเว้ย คุณบ๊อบพาใครมาคุณบ๊อบ
เดี๋ยวเพิ่งลงไปนั่นไงเรียบร้อยนั่นแหละฉลาดจริง
เฮ้ยระวังตกเลยน้ำซัดออกวงเลยนะกูบอกก่อน อดเล่นนะเว้ย
ๆเฮ้ยเข้ามาวงมา
เนินเยอะแบบนี้เล่นไอ้นี่ดีกว่า
เอ้า
เนินเยอะแบบนี้เล่นเล่นมีดดีกว่า
ระวังโดนยิงเด้อ
อ้าว
ไอฮาตายเหรอ
ไม่ตาย กุ้งกิ้ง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 กิ้งกิ้วกิ้งกิ้วกิ้ง
จับ
กิ้ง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 
ดูผมไว้
เฮ้ยทำไมคนเราเยอะจังวะชอบวะ
เย้ โคตรแอคอ่ะโคตรแอคอ่ะ
เฮ้ยกูบอกต่อไปมันต้องมานั่นน่ะ
โคตรแอคอ่ะแอค
ชื่อเลย
ดูสีส้มดิ
เฮ้ยฟังฟังฟังถ้าเกิดว่าเราเริ่มแบบตายกันเยอะก็ แอบแอบไปชุบคนไกลๆนะเว้ยแล้วก็ค่อยๆกลืน ค่อยๆแบบชุบต่อเรื่อย
เงินเกิน
กินกินดูนะ
เกาะตัวเดียวพอ
ว่า เจ เค ไม่น่าเอาเราหรอกก็ดิ
เด็กเขามาน้อยนะ
ไม่แน่เหมือนกัน
กูโดนยิงตลอดเลย
ซูมรอเลยค่ะ โอ้โห
เขาอยู่ข้างหลังนู้นเหรอ
เออมึงบอกกระสุนไปดิ
ใช่ว่าให้เดียว
กูโดนยิงไม่หยุดเลย
ถ้าอย่างเงี้ยเราจะโดนก่อนเดี๋ยว
ไม่ได้ดิเฮียสาวมาดูฟอร์มอ่ะเฮีย
ถ้าเขาลงไปทางนู้นก่อนเราจะโดนก่อนนะเนี่ย
ไม่งั้นก็เขาแอบเพื่อให้เราตีอ่ะเอแซก่อน แล้วเขาค่อยมาทำทีหลัง
อ่ะดูเอเล่มาดูเราดีจ่อยเพื่อนดูเอเกับเราดิเราเยอะกว่าอีก
คือเลงเราแล้วตอนเนี้ยเราจะทำ
ตายไอ้สาวเรือ
วิ่งออกไปเลยมีป่า
อุกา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 
กูบอกเลยโดนยิงไม่หยุดอ่ะ
เขาน่าจะมาทางเราอ่ะเขามองมาทางเรา
อีหมู โฟดี้เซนเจ็ดสิบห้าสตาร์
ควรโดนแน่อย่างเงี้ย
ไม่ไหวแล้วว่ะไปแม่งแล้วไอ้สัตว์
ใจเย็นใจเย็น
เออมือไม้สั่น
เขามาแล้วเขามาหาเรา
อ้าอย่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 า
เพื่อน
เฮียอะไร
กูรับ
เรากินเนินเรากินเนินก่อนเรากินเนินก่อน
ใจทิ้งกูเพื่อน
กินไว้กินไว้ต้องกินก่อน
ระวังระวัง
กับระวังตก
เฮ้ยอย่าหล่นน้ำอย่าหล่นน้ำพอ
ครับตกมาเล่นยากนะครับพี่ตกมาเล่นยากนะครับ
อย่าหล่นน้ำพอเออกูกลัวกูกลัวกูเออกูกลัว
ไม่ได้ว่ะเฮีย
ไม่ตายเลยเหรอเนี่ยไอ้แซบอ่ะ
เฮ้ยรอรอเขาไอ้นี่กันเลย
เอาใครปีนขึ้นไปวะ
รอเลยเนี่ยฟังกูรอรอเขาไปจัดดีเจเจนั่นแหละแล้วเราก็ไปชุบ
เวลานี้แหละ
เออแม่งยิงเกือบตายแล้วว่ะเออเราเหลือ
ตายแล้วแหละ
เราเหลือแค่นี้เหรอเราเหลือแค่นี้เหรอ
ได้เลย
เหมือนจะไม่เล่นยาไม่เล่นเกาะกันนะเห็นเห็นเขาไม่ได้กดยากดเกาะกันเลยลักกี้ เขาล้ม damage อะ ไม่ได้ล้มคีไม่ได้ล้มอนิเมะอะ
เหลือเหลือกันแค่นี้เหรอเพื่อน
สวยสวยพี่จุกเอาไปหนึ่งสวยพี่
ตัวไปหนึ่งนะเมื่อกี้เมื่อกี้หนึ่ง
สวยพี่สวย
มาแล้ว ได้มีไทยมีจุกมีเนิร์ด ไทยล้มกูซ้ำ
โอเคสวยแล้วเราได้หมดเลย เอาใจตัวเองเว้ย
เบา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 เราขอเล่นก่อนเลย เราเราช้าเลยเราดึงช้าเลยเชื่อกูดิ ตอนนี้เราได้เปรียบไม่มีใครเห็นเรา
อักทีตกน้ำ
สี่สิบคนเป๊ะปะวะ
นับไหวเวลาน่ะ พอไม้ยืนค้ำหน้าเหมือนเดิมอ่ะแล้วก็ข้างหลังก็เป็นมีด
พี่จะถ่ายรูปเองไปให้ลุงพี่ได้มีคน
เขามาสายที่สองคนครับพี่
โอ้ยมากกว่าเราสิบเองก็ยันโลนตลอดกาล
มากกว่าเราสิบ
เราต้อง
เก็บคนละสองหัวจบเลยคนละสองหัวไป
แต่มันชุบได้ไวกว่าไงมัน reset ได้ไวกว่าเพราะคนมันเยอะกว่า
เราเล่นนี่แหละเราเรา ดีกว่า การตัวชุบด้วยนะพี่
ได้ครับไป
มาแล้วนะ จากกันเทเซอร์
รอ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 
พี่โตโคตรจีเนียนเลยว่ะ
ขวามาขึ้นมา
ไอ้กูอ่ะไอ้กู
ไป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 
เฮ้ยลักกี้ชุบเพื่อน
โอเคชุบเพื่อนนะ
โอ้ยชุบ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  มาดิสาวๆมอง ไอ้หลอดเอาเลยไอ้หลอดเปิดมาแล้วหลอดมาแล้วหลอด กูยิงให้
ขึ้นเนิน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 
มาเป็นที่กูปั๊บ
ไอเคนถอยมาเคน
อุ้ยจะหลุดเนิน
ชิบหายแล้ว
บูน
กระจายกระจาย
บูนไม่
กระจายไป
เฮ้ยครบนะครบนะครบนะ ครบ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 
ไอ้หลอด ไอ้หลอด
เราไหวเราไหวเฮ้ยเราได้หมด เราได้หมดเราได้หมดเว้ย เราได้หมดเว้ย
ไอ้หลอดใจเย็นหลอดไอ้หลอดใจเย็น
กระจายโอเคกระจาย
ครบอยู่ครบอยู่ครบอยู่นะครบอยู่ ไม่หมดอยู่ไม่หมดอยู่ไม่หมด
ตาเด้งให้โอ้โห
เฮ้ยเฮียไม่กล้าเข้าเลยว่ะเฮียแม่งนัวจัดอะ ใจเย็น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 
ไทเกิด
ใจเย็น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 
ไม่เราจะค้ากันเองเพื่ออะไรอ่ะโอเค
กันกันอยู่กัน
กูชุบอยู่กูชุบอยู่
มากูยิงให้มามากูยิงให้
กันทุกคนนะผมด้วยกันผมด้วย เฮ้ยกูชุบกูชุบ
เฮ้ยเฮ้ยชุบไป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 กูยิงให้
ไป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 ชุบเพื่อน
นักคิวตื่นนักคิวตื่น
ไปชุบเพื่อน
ชุบต่อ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 กูยิงให้
ไปยิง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 กูบ๊อบไอ้บ๊อบ
ไปชุบไปชุบไป
เต็มพี่เต็ม
เอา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 ให้หมดเพื่อน
แต่ตัวชุบหน่อย
ไอ้
เขาไม่ตาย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 
เอาหลบออนออนออนเอาหลบเอาหลบ
อ้าวระดับผมอยู่ไอ้เหี้ยเนินกูก็ได้เปลี่ยนแล้วเว้ยไอ้สัส
ฟังหน่อยฟังหน่อย ตื่นตื่นตื่น
โอ้เรียบร้อยโดนอีโมไอ้เหี้ยเอ้ย
ชุบด้วยชุบด้วยที่ชุบหมดแล้ว
ไอ้หลอนไอ้หลอนไอ้หลอน ไอ้เหี้ยแซม reset โคตรไวไอ้เหี้ย
นี่นี่ชุบไกลๆนะชุบไกลๆชุบหัวเข่า
กูโดนไม้ดับฝันน่ะโอ้
ไม่ต้องจะเข้าจะเข้า
จับตาดูผมไว้เลยนะครับ
แบ่งไอ้ตัวมาลุมอ่ะมึงมาชุบหน่อย สองคนพอ
ตีเด้งดิน้องเออชุบเตี้ยอยู่ชุบเตี้ยอยู่กันนหน่อย
อยู่ตรงไหนมองไม่เห็นชุบอยู่ไหน
หมอละภูมิเนี่ย
โอเคโอเค
โอเคจอบกูแล้วพี่
ตัวเดียวตัวเดียวเอาแม่งดี
เดียวตัวเดียวไอ้ควายเตี้ย
ฉลามฉลามพอไม้
ไม่ทันพี่
ไม้ออกเลยพี่ไม้ออกเลย ฉลามฉลามหน้าหลังไปเลย
เออ
ไว้
มาดิสัตว์
เหี้ยเอ้ย
เนี่ยโดนไม้ดับฝันน่ะเนี่ย
เนียนจ้าเนียน
ฟักเกอร์
โอ้ดูดิเหี้ย
ฟาด
หลบหลังเขา
เอาอ่ะ
โคตรบ้าไอ้เหี้ย
เออเหี้ยตกใจเลยเหี้ยมาไงเนี่ย
มาลืมเลยนะมาลืมเลยนะมาลืมเลยอ่ะ
เราเล่นคำขาวเนี่ย
โอ้ยเหี้ยเขาบัฟด้วยไอ้สัตว์
สองศพนะเพื่อนอ่ะ
ส้มกลืนส้มกลืน
ชอบตีเหรอ มึงจะเถียงมึงจะเถียงมึงจะเถียงกูอีกนานปะ
อยากเห็นเรามาครบว่ะไอ้เหี้ยอีกนานอะ ขอบคุณหนึ่งร้อยดาวด้วยนะครับ เออไอ้เหี้ยโอ้ยเหี้ยยังไม่หยุดยังไม่หยุดเอาโทรศัพท์ซูมอีกดูดิโอ้ยเหี้ย
กูไหนวะพี่นก
โกโก้กลัวเซนหนึ่งร้อยสตาร์
ไอ้เหี้ย
ไปไปก่อนธรรมดาเลย
โคตรเอาอ่ะส้มโคตรเอาอ่ะตอนเนี้ย มีลุ้นเลยอ่ะมีลุ้นแบบ มีลุ้นขึ้นหนึ่งจักรพรรดิอ่ะผมว่าแก๊งที่สูสี เจ เค สุดตอนเนี้ยน่าจะเป็น เอ แซ น่าจะ เอ แซ แหละ เอ แซ น่าจะเอาสุดแล้วตอนเนี้ย นะน่าจะแบบสูสีสุดละ หาอายจัด เออ น่าจะสูสีดูดีสุดแล้วล่ะกูว่านะเอแซเนี่ย เฉยมันจะโหดไปไหนวะไอ้เหี้ย โหดเกินปุยมุ้ย เฮ้ยผมอยู่เนินนะเว้ยไอ้เหี้ยตรงที่ผมตายอะทำไมผมไม่ได้ฆ่าวะ เซ็งจัดผมกะแรกเลยไงถ้าผมยืนเนินอะ เนี่ยอ่ะดูดิผมวิ่งมาจากตรงเนี้ยปึ๊บเนี่ยมันเป็นเนินนะเว้ย เชื่อเสียดายไม่ได้ฆ่า สาวกรีดอ่ะสาวกรีดอ่ะเอ้ยอะไร ซี วี ไอ ทำไมได้สอง airdrop เลยวะ ตึงจ้าตึงจ้า เออผมว่าเขาสูสีกับ เจ เค สุดละ โดนคุมกำเนิดอ่ะไอ้เอ้ย ฮ่าไอ้เฮ้ยไปโม้ใส่สาวไอ้ซะเยอะเลย เชี่ยจะโชว์สาวซะหน่อยเชี่ยแม่งโดนเองเลย ผมว่าเขาออนครบอยู่แล้วยังไงก็ออนครบ ยังไงก็ครบอ่ะ แต่ผมว่าเขาสูสีสุดแล้วกับ เจ เค ตอนเนี้ยสูสีที่สุดแล้ว ไม่ผมว่าเรื่องแผ่วไม่น่ามีนะเพราะว่ามีมีเงินเดือนด้วยนี่ แผ่วไม่น่าเกี่ยวดิของเขาก็พร้อมเล่น แผ่วยังไงก็ต้องมาเล่นอ่ะไม่มาเล่นมันก็ไม่ได้เงินเดือนอ่ะ เออเดี๋ยวก็มีครับของเราอ่ะถ้าครบอ่ะ ถ้าอุ้มบอกว่าแพ้ เจ เค แต่มันก็สูสีสุดแล้วปะใช่ปะสูดูสูสีสุดแล้วอ่ะ ดูมีแววสุดแล้วอ่ะตอนเนี้ย <coughs> ทำบ้างโอ้โหจะเอาตังค์ที่ไหนมาจ่ายเงินเดือนแล้วอย่างเงี้ย
วาริศบวกคุณตอสเซนห้าสิบสตาร์บ๊อบไม้เดียวห้าร้อยห้าสิบห้า
บอบไม้เดียวเลยอ่ะโดนดับฝันอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เออกูรู้แหละว่า เจ เค ไงก็ชนะแต่หมายถึงว่ามันดูดูแบบ ดูสมดูสมน้ำสมเนื้อสุดแล้วไงเข้าใจไหม ดูมีแววที่สุดอ่ะไอ้เหี้ย ดูมีแววที่สุดแล้ว
เล่นดีจัดเล่นดีเล่นดีเล่นดี
ระบบเรายังไม่เท่าเขาเลยเฮีย
ได้รับหมอ
เขาแบบระบบเขาดีอะระบบเขาดีจัด
เหลืออีกสามคนน่ะผมไอ้นี่หมดแล้ว
ฮะ
มีมีคนมาปะ อยู่ไกล
คันนี้ใครมีกล่องซ่อมขายไหม
หมอหมอชุบหมอ
ไม่มี
ยาหมดแล้วครับแป๊บนึงครับ
หมอหมอ หมอครับ
ยายาหมดแล้วครับยาหมดแล้วครับ
นะครับยาหมดแล้วแป๊บนึงนะครับ
ต้องทำไงต้องทำไง รอก่อนรอก่อนครับ สักวันเดี๋ยวก็ต้องได้ทำอยู่แล้ว
เหลือสี่
มากูก่อนเลย
กระเป๋าหกสองหกครับ
กระเป๋าสามสองสามครับ
คุณโดนชุบคนสุดท้ายอ๋อ ของวอเออโหยของแอร์ดรอป เปล่าแล้วครับหมอ
เป๋าสามสองสามครับ
เอ้ยไปส่งข้างบนหน่อยดิ ไปไปข้างบนก่อน ส่งข้างบนหน่อย ส่งข้างบนหน่อย ต่อรถก่อน
ไม่เพื่อนเราเล่นดีอยู่ตอนนี้
เตแซฟเล่นดีจัดอ่ะไอ้เหี้ย
คนเขาเยอะกว่า
โคตรดีอ่ะเล่นโคตรดีอ่ะ
ไม่แต่เขาเขาชุบเขาเขาเป็นงาน
เอ อ แบบเออโคตรไวอ่ะ แล้วกูอยู่ไหนวะ
ไหนอ่ะ
มีคนเอารถกูกลับ
น่องนั่นเนี่ยที่น่องไอริสอ่ะ
พร้อมกับสาวคู่ใจกู
สักที
เออ
อะไรอ่ะสาว
รถกูหายรถอ๋อนี่ไง
อะไร
เจอกันบ้านเจอกันบ้าน ไปครับเป็นไงผมเก็บไปสี่ห้าหัวเลยเห็นปะ <laughs> ขึ้นฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้ ไม่จริง
อะไรนะคะเก็บไปเท่าไหร่นะ
สี่ห้าตัวครับ
เห็นไม่เห็นตอนเก็บเลยอ่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
เราน่าจะเล่นตรงข้างล่างตรง
ใช่ใช่ใต้เนินครับใต้เนิน เขาเล่นตรงใต้เนินไง
ไม่เห็นแต่ตอน ปะทะกับไม้อ่ะ
อ๋อตอนตอนอันหลังจากนั้นแล้วก่อนนั้น
ไปหมด
อ่าไม่จริง
จับตาดูดีมากค่ะ
กูอับอายกูอับอายกูดู โอ้ยดูผู้หญิงพูดใส่กูดี อ๋อตอนนั้นมัน มันก่อนหน้านั้นเนี่ยที่ผมเก็บไปอ่ะ
เนี่ยน่าเสียดาย ไม่เห็นตอนเก็บเลยเห็นแต่ตอนแล้วหัวเป็นหมู
มันอยู่อีกอีกมุมไงครับผมไปอยู่ใต้สะพานเนี่ย
แต่ต้องหามุมใหม่มุมใหม่
โอเครอบหน้าแล้วกัน ผมขอไปรีโหลดที่บ้านกันนะครับ
ใช่ครับ
รีรีบไปไหนเปล่า
ยังครับ
อับอาย
แต่แต่ช็อตมงไม้เนี่ย
ย้ำย้ำ
มันน่าจะแบบเห็นไม่ตรงกันแหละใช่ไหมคะ
ใช่ภาพไม่ตรงครับภาพไม่ตรง
ก็ได้เห็นคุณมาวิ่งวิ่งวิ่งไปแล้วแบบล้มเลยอ่ะ
เออไม่จริง ไปไปไปมึงนะ
นะครับ
จริงอ่ะ เออ
ไม่ใช้ก็เอามาคืนได้
จริงจริง
จะได้เก็บไว้ใช้จะได้เก็บไว้ใช้รอบหน้า
ไม่จริงไม่จริง
เก็บอะไรอย่าใช้หมดแล้วครับ
ไอเนออนสั่งสบู่กล่องซ่อมเข้าบ้านเลยเตรียมพร้อม
เอวาแจ้งเรียกแท็กซี่เลยแท็กซี่มาแล้ว
มีสบู่ป่ะมะ
เรียกแท็กซี่ให้พี่หน่อย
เลขเลขเลข
เอาเอาอะไรบ้าง
หนึ่งหนึ่งสี่
เอาสบู่สองร้อย
เอาซ้ำมาไหม
กล่องซ่อมยัง
อย่าเพิ่งซื้อได้กล่องกล่องซ่อม
กล่องซ่อมอย่าเพิ่งซื้อ
ไว้
ผมชุบหมดแล้วพี่สองเมตรสามเมตรสามอัน
อืมโดนขยี้จัดอ่ะโดนขยี้จัดอ่ะไอ้อ่ะ
แล้วบางทีเขาเห็นจำนวนหนูเขาเลยไม่รับวะ
ทำไมอ่ะ
อืม ที่รับงาน
ตลอด
เพื่อน เมื่อกี้เบี้ยวจัดอะไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ มึงเห็นของเราวะ
ทำไมสู้ละสู้เขาไม่ได้เลยวะไอ้เหี้ย
โอ้มึงดูคนเราเพื่อน
เชี่ย กูจะทำคนออนสี่สิบตลอดเวลายี่สิบสี่ชั่วโมงกูจะให้เงินเงินเดือนคนละสองหมื่น
บ้าละ โอเคได้อยู่
ใครไม่มาใครไม่มาแค่วินาทีเดียว
airdrop ละห้าร้อย airdrop ละห้าร้อย
อ๋อ
ส่งเลขบัญชีเลยปะ
อันนี้ไม่ค่อยหิวนะ
ไอ้นี่หิวจัดเลยนะ โหลพี่กูล อยู่บ้านอยู่บ้าน
อ่ะรอนะ
เออ ครับพี่